สวัสดีครับผมสวัสดีครับเสี่ยร้องสวัสดีครับผมโอ้ <laughs> พูดอะไร
สวัสดีครับ
จ้านเบลครับปุ่นนาวางปุ่นครับผม เอามาหาอยู่หากินคือเก่าเราพี่น้องเมื่อนี้ก็ได้มาหาอะไรครับเสี่ยร้องเราอยาก เรามาตั้งกรุงเทพกรุงไทย เสี่ยร้อง ก็เลยพามาครับเมื่อนี้ เอาเดี๋ยวพาเบิ่งกันพี่น้องมันสิหมานบ่เมื่อนี้มาไล่เด้อพี่น้องเด้อเมื่อเตียเมื่อนี้ก็ได้ มาสี่คนไล่อย่างเดียวครับ อ่ะถ้าเบิ่งพี่น้อง อ่ะครับถ้าเบิ่งกันพี่น้องกำลังไปไล่มา ครับแม่ ยังอีก จัด มีทางบ่ทางมันเที่ยวบ่ แต่เบิ่งพี่น้องสิหมานบ่มื้อนี้เฮาก็ได้ บ่ได้ยินบ่ เดี๋ยวบ่หาใหม่ดิ พูดได้ใหม่บ่อื่นบ่อยาก ใหม่ยาวๆนั่นเด้ เบิ่งเบิ่งเบิ่งแล้วเดี๋ยว ถ้ามันลอยมา ย่ำดีๆได้อย่ำดีได้ การมี เอามันหลงเหลียจักตัว อหย่าง น้ำบ่ ปุ่นปุ่นเดินทั้งหมด ริมน้ำทั้งหมด
ไอ้น้อยเจ้าปวดไงวะ
ก็เจ้ากลบ่
เลือกคนเลยดิ คนได้ไหมอยู่
บ่ เออมันต้องเหลียเก่าแล้วคันมีทางเที่ยวนะ
แม่น
บ่ได้เบิดดอก แม่นบ่
ไม่ยังตีก้อยหยามัน
จังว่า
ตัวหนาตัวบาง
อืมไปผ่านผ่านผ่าน ไปบุระอยู่ทางหลังเขาบุระ พี่น้องเบิ่ง ลัดผู้เดียวครับอันเบลลัดพ่อ จุบปจุบ ยังระบาด
หลังสั้นหลังสั้น
<laughs>
โอ้ยหนักโอ้ยหนัก
น้ำน้ำท่าน <laughs> มึงผู้ไรน้ำ
โอ้ยโอ้ย
<laughs> น้ำท่านปักหรือเปล่าเนี่ย
งามอยากรู้
<laughs> แน่นอนอ๋อแต่ผู้ผู้ผู้เริ่มต้นมาเลยบัดนี้ อ๋อไปผู้หนึงต่อ พี่น้องเดี๋ยวให้ ระวังแล้วอะไรให้ โอ้ ห้อยห้อยเขาหายอยู่โอ้เดี๋ยวมีทางให้เขา ทางดีให้เขา ฮะ เอาเมืองบ้านนี่พี่น้องทางดีอยู่ หนูน่าจะยั่งอยู่ดอกก็บ่เอาไปเบิดดอกตี
โอ้หอดด้าบ่นั่น
เฮีย
นี่บ่เด็กเอาดิ บ่หอดอยู่ดอกว่าบ่เด็กดอก
อืมได้อยู่แล้วละ
โอ้ยกล้วยมันงามเลย มันเจ้าแดงนะ โอ้ยสวยอย่างวะ หนูมันง่อย
โอ้ยหนู
เนี่ย ไปไป
โอ้ยมันดันพื้นเพีย
ไปไป
มุดน้ำมาแล้วมันถือข่อยข่อยนั่งเก่งไว้ มุดน้ำแล้ว
ผู้น้ำใส่
ขึ้นไปไส
ไปไปแล้ว
โอ้ยมัน ขึ้นแล้วบ่ถ่ายไล่ตัวนี่ถ่ายไล่ตัว ถ่ายไล่ ถ่ายไล่ตัวถ่ายไล่ตัวไปลัดรถ เดี๋ยวเดี๋ยวให้มันให้ ให้มันขึ้นดีๆก่อนให้มันขึ้นดีๆก่อน โอ้ยได้ยินแต่เสียงบูไต่พอเนาะมันว่ามาเทิงเนาะ ก็ไปลักหมอมันเปลี่ยนแปลงเลยว่ะ
มันขาดตัว
บ่
โอ้ยถึงหูมันอยู่ตั้งแต่นี่
มันมุดน้ำพุ่นอ่ะ จวดจวดจวกจวกเลย ได้ยินเสียงมันหมุนขาเขาน่ะ พี่น้องรอรุ่นครับ สิเป็นไง โอ้เป็นตัวตัวใหญ่อยู่เด้เสียงหมุนขาเขารุดรุดรุดอยู่
โอ้เสียทางไหม โอ้โหตัวนี้ มันไม่ให้หากินเลย
เขาเบิ่งอยู่เขาเบิ่งอยู่มา แง่ดีๆแง่ดีแง่เอา เอามั่งมั่งมั่งเดี๋ยว แง่ดีเด้อ <coughs> เห็นขึ้นแล้วมันบ่กิน
เป็นแล้วเป็นแล้ว
บ่ มันไปเที่ยวเส้นล่างบุเนาะบ่เที่ยวมองค่อยเปิดไว้เนาะ เอาเบิ่งพี่น้องสิพ่อบ่ แง่ไม่ดีรถแง่เอา ก็เน้นเราค่อยลงเหยียบ เป็นตัวตัวใหญ่ได้หมุนขาเขาลุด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 มันดันน้ำลงบุ่นอ่ะ ยังค่อยๆแง่มา แง่ทีๆมาหลดแง่ห่าง ไปปะ คือส่งเออ เรียบร้อยแล้วครับป่านนี้ เอาเรียบร้อยพี่น้องป่านนี้ เรียบร้อยแล้วครับตัวน้อยตัวใหญ่ฟ้าเอาแม่ ฟ้าเอา
โอ้ยให้มันดึงไปโดนดุ
นั่นอีกแล้ว นั่นนั่นนะ นะตัวแรกแหกมันพี่น้องปูดอ่ะ เออ ตัวโอ้ตัวงามเด้อพี่น้องเด้อบาน เอาได้ครับได้เอาเก็บเก็บเก็บ
เฮ็ดบ่เป็น ไม่มีหรอก
มาแล้วพี่น้องรอเบิ่งครับ ได้เติมบ่ เร่ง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 ทำเวลา มาแล้ววะจัน พันเบียวว่ามาแล้ว บ่ถือบ่ถือเอาไหมเอาไหม เอาไหมเอาไหมเอาลูกพาไหม ไปอยู่บ่ ไปทางไหน
โอ้ยพูดอ่ะ
โอ้ยเขาป่าพูดอ่ะ
หาม
มันเขาป่าผือ
เดี๋ยวอะไรมันก็นั่งมันก็เป็นอีก
เขา กัดหงายไม่โยแง่ดีๆเด้อ แง่ดีๆ เจ้าแง่ดีมันกัดหงายไม่อยู่เนี่ย ลงไปย่ำลงไปย่ำ ลงไปย่ำเลยแง่ดี
น้ำใจป่ะ
เออ
ว่าง พี่ พี่ เรื่องมันปากแจกว่าของเรื่องของมึง เขาจะลงใต้สบาย
เร็วเร็วเร็วไปแง่ดีๆไปแง่ไม่มาไหม มามา
คอยจีห้าไม่ถึงห้า เอาละ ตัวสั่นไหมจ๊ะ
ว่าจะว่าตอนนั้น
เฮ้ยจ๊ะจ๊ะจ๊ะ
เออก็ยังว่าแง่ดี
ลูกมันไงไงไปแล้วหาเจ้าแล้ว เอาเรื่องไปแล้ว ค่อยแล้วหรอค่อยไงค่อยกันหรอก ค่อยแล้วหรอ มาอะไรเจ้า
ๆแง่ดีๆย่ำดีๆด้วย
ไปแล้วเจ้าไปแล้วหาเจ้าไปแล้ว
เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับ
โอเคเห็นว่าแน่นอนเลยเอากูยิงเสียงวะ
เดี๋ยวเด้อแป๊บนึง
เจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยว มา ต่อเลย ว่ากัดหยายไหมอยู่ไหม
ผมรักกัด
มีตัวเดียวเลยบ่
เดี๋ยว เดี๋ยว
ไป
เดี๋ยว
มีตัวเดียวเลยละมึงส่งเลยว่ากัดหยาย นี่ นี่ใช่ละ
โอ้ลูกมันตัวไหน
เออ
ห้าละ
ไป
เอ้า กูขั้วใส่ความมาแต่ตัวนี้แรงว่ะ
แค่คนด่าใครมึงฮะ เอาพี่น้องเบิ่งครับแต้มสองได้แล้ว ตัวพ่อใหญ่ครับหนูไม่ได้ หนูน้อย มา ตีมาเลย
เห็นไหมครับจริง
อืม ใช่ละ ฮะ บ่มี หนูไหม
เห็นบ่
<laughs> โอ้ยผุนห้อยกัดหญ้าอยู่ใต้ๆพุ่น
กัดหยาหน่อย
กัดหญ้าอยู่ในสาพุ่นน่ะ
ริมน้ำเด้อริมน้ำเด้อ ริมน้ำริมน้ำ
อ่ะพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งเงิน ไม้นี่ก็จะ กลับแล้วพี่น้อง หาเติมมันจักตัวกัน ตั้งดีดี
โอ้ไปไหนละบัด
เอาไอ้น้องจะพาไหมน้อง มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วท่าน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ยัง
เออเดี๋ยวเดี๋ยว กลับไปแล้วนะวะ
บ่บ่บ่ค่อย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 ย่ำดิย่ำดิย่ำดิ อืมอืม ขึ้นมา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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่ามึงมันไกลมันไกล
ดิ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 
หนูแม่ เฮ้ยหนูไปเศร้า
เดี๋ยวข่อยเห็นแล้วข่อยเห็นแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้ว
จะปากขึ้นมาหาริมน้ำริมน้ำประมาณริมน้ำลงริมน้ำลง
เอาเบิ้งเบิ้งเบิ้งคือเก่าอยู่
ลงมาได้
ลงริมน้ำลงริมน้ำลงริมน้ำ
โอ้ยผีทางมันน่ะ
ลงมาเลยวะ
ริมน้ำริมน้ำริมน้ำ
ริมน้ำริมน้ำระวัง
เดี๋ยวลงมาได้ข้ามาเฮ้ย
เร็วเร็วเร็วมันแล่นไปแล้วนะ
ลงลงริมน้ำไม่ค่อยได้น่ะ
ลงเสียลงมาเลย ข้างเงาไหมเดี๋ยวเนาะ โอ้นี่บ่
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเห็นนะเดี๋ยว
ยิงแน่
เดี๋ยวเดี๋ยว ไปแล้วนะว่างนะ เหยียบลัดดู
เอาขึ้นไปเอาขึ้นไป
โอ้สองตัวสองตัว
เอาขึ้นไป
ยัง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 
หนีไปใช่แล้วบ้าเนี่ย
อยู่ในน้ำมาละ
ลงน้ำลงน้ำลงจมมัน โอ้ย ตัวนึงจมมัน เชื่อ
เงี้ยไว้เงี้ยไว้เงี้ยไว้
เอา หนูลงน้ำไปเลย จมมันมันหกเนาะ เห็นป่ะ เลยมันลองเลยไป โอ้ยหาเอ้ยที่กระดาษตายนี่วะ เห็นตัวอยู่เมื่อกี้นี่มันยากอยู่ละ อะไรไปไป
โอ้ย
เห็นป่ะ
ไม่เห็น
ไปกลับไปตัวตัวไหม
ค่อยๆไปจัด
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาย่ำดิย่ำดิ
ยำดียำดี
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
โอ้ยหนูน้อย
หมุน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 
โอ้ย
บ่ ยำมาระวังยำมา
เที่ยงเลย
ลงน้ำแล้วบ่ตัวนึง
ลงลงน้ำไปแค่คนนึง
โอ้
แค่น้ำทางสีน้ำก่อนอยู่ โอ้ยเที่ยงไงเว้ย เห็นไปเลย ฮะ ออกมาเลย
เดี๋ยว จะร้องเจ้าถาตัวว่างก่อน
โอ้ยบักกินเลยกัน โอ้ยกูยิงกูยิงว่ะ
โอ้ข่อยเมือน
บ่เห็นไป
อืม เห็นแล้วมีตัวเดียวแล้วมั้ง
เขาคอถึงพูดเลย
ข่อยเมือนมันเลยตื่นก่อนเนี่ย
โอ้ยางน้ำไปได้ยังมัน
เห็นไป
บ่ มันไปไหนตัวไหน
ตัวน้องแค่ข้างหน้า
ระวังว่าเสียงลงน้ำมาเลย
เนี่ยมันลัดไป
ต่อต่อฟังคุณหน่อย ไปเอาจ่อๆกันนะ
โอ้นี่ห้อยกัดหญ้าใหม่อยู่
โอ้ยเป็นเสียงมันก็บ่มีเนาะเสียงเนาะ
โอ้หมื่นกว่านี่เด้กำลังสิยิง
ไปไหม
ไปตัว
พวกไอ้ลัดอยู่นี่ไหม อืม
นี่ทางมัน
หามันข้างอยู่หามันก็อยู่มั่งเลย มันข้างเราก็มั่งเลย
พี่ไปผู้เจ้าลงให้หน้าอ้อมไป
โอ้ยกูหาง
มาแล้วมาแล้วว่าซั่น ตัวตัวตัวงามตัวงามว่าซั่น ไล่ดีรถ ไปยังไงเบล
เรื่องนะเรื่องนะ
มา มาพร้อมกันเด้อ บ่อยู่บ่อยู่ อยู่บ่เบล
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เห็นบ่
ดึงลูกค้าก็เรียน มันดึงลูกค้าเรียน
อยู่บ่
อยู่อยู่
บ่
ดึงลูกค้าเรียนลงมา
ไล่มาอีกไล่มาอีก
ลูกค้าข้าจะเรียนอยู่พุ่นน่ะ
โอ้จากเรานึกว่าบ่อยู่เนาะ
บ่อยู่เนี่ยมันป้อนหัวมันสัก
บ่
หูเนี่ย
โอ้
เรียนมันเรียนมาหาข่อยสองเที่ยวแล้ว งูขึ้นเทิงอ่ะ
บ่
โอ้แม่นแม่นตัวนั้นอยู่บ่
อ๋อนั่นเอาอีกแล้ว
บ่แม่นตัวนั้นน่ะ
เนี่ยตัวใดอีกเนาะบาด
แม่นบ่แม่นตัวนั้นดำปึ๊ดเลย
โอ้ยตัวเดียวนี่ละมั้ง
บ่แม่นบ่แม่น
นั่นบ่แม่นมาแล้ว
มันเจไร
ไป ตัวนี้ละที่มันลอยเอ็นเมื่อกี้นี่รุ่นนี้ละ
ลูกค้ากูจะได้
พี่
ดิ เอาหมานแล้วพี่น้องพุ่นน่ะ อ๋อโอเคไป
โอ้ยบ่แม่นนี่สิเลยก็ดำอยู่ว่ะ
ครับผมผลงานครับพี่น้องได้สามตัวครับกำลังทำงานไปนี่ แสบๆน้ำกันครับครัวเด็ก
มือเด็ก
<laughs> เมื่อใดก็กินเด็กตลอดมันหายาก เตรียมเด้อ
ไปยังไงน่ะ ไปยัง โอ้ เป็นหมดทุกที่อย่างนี้ก็เอาบุกเรียนของผมเนี่ย
นี่จะ
บ่มีแล้ว
เอาไปไม่ลองบุกเรียน
เฮ้ยเย็นเนี่ยนี่
บ่
นี่ตู้เย็นเราตู้เย็น
ไปแม่ไม่จ้ะ
กำลังเกี่ยวครับพี่น้อง
ตู้เย็นแล้วถามดูว่าอยู่ ก็มาขามเปียกไม่ได้ละ
เอาเร็ว
สุกแล้วกินเลย
เออกินข้าวเนี่ยเหรอ เขาบอก ต้องหลอกก็เดี๋ยว
เอาเลยไปเลยกินเลย
แล้วลูกโดด
เอา
กินเลยจริงไหมเนี่ย โอ้กินเลยบุกข้อเดียว
โอ้ยพอพอแล้ว มะขามเปียกไม่อยู่
กินเลยมันกลุ่มอีเดียเลยลองมันจะเป็น
เออได้อยู่แล้ว
มันกลุ่มมันกลุ่ม
ไปดอก
ถ้าอยากสูบตกเลย
แต่สูบไม่มีว่ะ
เข้าสูบ
อยู่เงี้ยตู้ อยู่หน้าตู้ ไอ้บนมันไหล
เนี่ย
จะเรียน ตู้ต้นมากจะเทียมกันมากสอบ
เขาเพื่อนเลย
เขาสุกแรงว่ะ
โอ้เขากินเขาบนเฮ็ดอย่างนี้
โอ้คอยกินก็ได้
จ้ะ
ดูว่าหน่อยมันกิน
ได้กินจะเล่นขี้ มีสองอย่างก็เสีย มีสองอย่าง
หอมแล้ว
ทำครับ เดี๋ยวไปเอากินใช่ไหม หมดรอบได้บ่
เรียบร้อยพี่น้อง เดี๋ยวรอสักครู่ครับนี่ กำลังกลัว พี่น้องเลย นี่แหละทีมงานเนาะ
พี่น้องเด้อครับ
<laughs> กำลังทำงานพี่น้อง
ดึกๆแซ่บได้พี่น้อง
กลัวเด็กละ
โอ้ยเขาห่อนมันกำลังอุ่นเขาก็เขาได้หมด กำลังอุ่นเขาห่อนอยู่หมดอ่ะ
กองห่อนไป
ลงแบนก่อน
เอาสุกแล้วครับนี่ใส่กะเพราแล้วพี่น้องเอ้ย เอาไป ยาวน้ำกันเฮาบัน กลัวเด็ก สี่ทุ่มห้าทุ่มแล้วตัวจะได้กินเอาไป
ผู้ใดจะจ้างหมอลำก็จ้างได้เด้อเสียตัวเด้อ
โอ้กินเอาจาน
อ่าบาน ห่อนๆสดห่อนๆครับสดห่อนๆบานนี้
จานมาเนี่ยขมเลยขมเลยขมเลย ว้าขมเลยโอ้ย
ผมแล้วเนี่ย
ตายกูไป ตายพี่น้องเอ้ยขมเลย ผมมาขมพี่น้องเอ้ย
ใช่ไปใช่ไป โอ้จานนั่นมาแท้
ผมว่า วางไว้ว่าวางไว้ด้วย
เอาวงเลยนะ
บวงมาแล้วหาแล้วจานละเอาไว้บ้าน
เออบุกเอาไว้แค่นี้เนาะ
พี่น้องเด้อ กินของแซ่บครับ
เล่นจอยไทยบ่
พอพอ
โอ้ย
นี่ถือว่า
โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวแล้ว
เอาถือว่าเขาอยู่นะ
เนี่ยเขาเย็น
เดี๋ยว มันสามตัวทันทีแหละ
เริ่มไหมไหมวะ
เอา
น้องขึ้นมาทันเรียบร้อย
ว่าถ้าเราไม่กินกว่าหนูก็ไม่หลอกไม่หลอกก็แท้
เออใส่กับหมู
เนี่ยมัน
ไม่ใส่กับหมู
จังว่า อืม คอมา โอ้ มึงกินน้ำกันเลย
นี่
คำนี้ขอกล่าวคำว่า
ผมขึ้นดิ
ไป
ผมต้มมาได้
ราตรีสวัสดิ์
พี่น้องสไลด์มอบครับบันนะโอ้ยอิ่มละบันไปก็ได้
ว่าได้ยิ้มห่อพร้อม
<laughs> ไป
โอ้ยกินกันยังไงเนี่ย
โอเค เด็กแล้วกลับกลับกลับ
ยังไง โอ้ต้มมาได้
เออบดตุ่มบ่ได้ต้มน้ำอาบแล้วพี่น้องบ่ได้ <laughs> ถูวาง
บอกแน่นอนนี่ นี่ มาได้หนาว
อ่ะประมาณนี้แล้วพี่น้องสวัสดีครับผม
นี่ลูกนี่ลูกครับ